สห ปัญจ ศีลานิยาจามะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา
ยืนฝั่งนี้รอนะครับครับยืนตรงนี้แหละคุณแม่ครับยืนรอตรงนี้นะครับรอให้ประธานสงฆ์นะครับท่านได้ เมตตานะครับปิดทองนะครับแล้วก็ผูกผ้าคณะกรรมการเราก็เตรียมผ้าให้คณะท่านเจ้าภาพด้วยนะเตรียมผ้าเตรียมแผ่นทองให้คณะท่านเจ้าภาพด้วยนะครับมีกี่ท่านก็จะได้ ทุกท่านเลยนะครับเตรียมผ้าไว้ด้วยนะครับ เตรียมผ้าไว้คนละผืนก็ได้คุณพ่อคุณแม่คนละผืนก็ได้ถ้าผ้ามาก็คนละผืนก็ได้คนละชุดอย่างนั้นแหละ นะครับเดี๋ยวรอให้ประธานสงฆ์นะครับ คุณพ่อเราก็เอาสายสิญจน์ มัดแล้วแม่นบ่มัดแล้วก็ให้โยมเพิ่นถือเลยเอาญาติโยมเราเอาญาติโยมเราลุกนะทีนี้ลุกมายืนอยู่ทางพี่ทีนี้ ยืนต่อกันนะครับเอาฟังพี่ก็ได้ เอาได้มากแม่ที่นี่ได้มากคุณพ่อ เอามาทางพี่ยืนต่อ เอามาคุณพ่อคุณแม่มายืนฝั่งนี้ผู้ใดอยากถึงรางวัลที่หนึ่งมาจับได้ ผู้ใดอยากปลูกอ้อยคือเราก็นั่งอยู่หันละ จับต่อไปคุณแม่จับต่อไป ยับยาวไปทางคุณละแม่ยับยาวไปเลยยับไปเวลาเพิ่น เอาซ่อฟ้าขึ้นเท่ากับปล่อยสายสิญจน์ไปนั่นเด้อ อย่าฟ้าใจเย็นๆมันสิมัดข้อตายก่อน เอ้ยมันสิซาเนี่ยวัดสิริมงคลมายกช่อฟ้าเสียบยักข้อกันตายท่าที <laughs> เอาปล่อยมาเรื่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆสายมันยาวอยู่หรอกคุณแม่ปล่อยมาเรื่อยๆอย่าเฝ้า กันยังสี่แล้ว <laughs> อย่างคนนี้แหละเขาเรียกว่าเขาอยากได้บุญเขาอยากได้บุญ เดี๋ยวให้เจ้าภาพได้ผูกผ้ากันนะปิดทองผูกผ้านะครับ ปิดทองผูกผ้า ญาติโยมเราก็จับต่อไปเรื่อยๆเวลาเพิ่นโยกกับปอยได้ไปน้ำเด้อ เวลาเพิ่นโยกกับปอยได้ไปเรื่อย ปล่อยได้ไปยาวๆเลยเอาก็ละอีกเส้นหนึ่งก็ได้สายหนึ่งก็ได้ อีกเส้นหนึ่งเอามาทั้งพี่คุณพ่อมีจักเส้น อีกเส้นหนึ่งเอามาให้ประธานสงฆ์ทั้งพี่ก็ได้ มีอีกสักหนึ่งม้วนเนาะ ถ้ามีอีกหนึ่งม้วนก็เอามาให้ประธานสงฆ์นะครับกับพระคุณเจ้านะครับกับพระเถระฝั่งนี้นะครับ เชิญเจ้าภาพนะได้ปิดทองแล้วก็ผูกผ้านะเจ้าภาพปิดทองแล้วก็ผูกผ้า ที่ช่อฟ้า คุณพ่อมีสายสิญจน์อีกสักม้วนไหม อยู่เทิงศาลามีพอ เอามาให้ประธานสงฆ์เพิ่นอีกจักม้วนแน่อีพ่อลงสายสิญจน์ลงมาเนี่ย ใจจดใจจ่อญาติโยมมาเด้อผู้ใดสิเอาบุญใหญ่กุศลใหญ่ มาจับได้น้ำกัน มาจับได้น้ำกัน
ครับขออนุญาตนะครับพอดีทางท่านนายกก็เพิ่งมาถึงนะครับท่านนายก
อ๋อ เชิญท่านนายกมาเลยครับ เชิญท่านนายกมาเลยนะครับมาผูกผ้ามาปิดทอง เอาได้มาคุณพ่อ เอาได้มามัดนี่แล้วก็มาให้ พระเถระคนทางพี่ก็ได้ คุณพ่อมัด มัด เจ้าเอา เดี๋ยวมาทางนี้เลยครับนิมนต์ประธานสงฆ์ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พร้อมด้วยท่านนายกนะเชิญกัน อ๋อครับนิมนต์ครับนิมนต์ครับผม ครับนิมนต์ครับหลวงพ่อเจ้าคุณครับเป็นหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระปริยัติวรานุกูลนะครับได้เมตตาด้านหน้าเลยครับผม ได้เมตตา ครับเชิญท่านนายกจับกับพร้อมกับหลวงพ่อนะ เดี๋ยวนี้รอเจ้าภาพนะครับรอเจ้าภาพนะครับ ครับเวลาที่ ช่อฟ้าขึ้นเราก็ปล่อยได้ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเตรียมความพร้อมสักครู่นะครับเตรียมความพร้อม สักครู่ จับต่อไปกันยาวๆเลยนะ ญาติโยมท่านใดจะจับได้ก็ยังเหลืออยู่นะมาเลยนะ มาเลยคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะเคลื่อนช่อฟ้านะครับยกช่อฟ้า มา เตรียมพร้อมที่จะยก ญาติโยมเราก็ เตรียมนะครับ ใจจดใจจ่อ ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่ มัดแน่นๆนะคุณพ่อ
ครับขออนุญาตนิดนึงนะครับเจ้าหน้าที่ประจำคล้องนะครับเจ้าหน้าที่ประจำคล้องก็ขอให้ไปทำหน้าที่ด้วยนะครับจะเป็นใครก็ได้นะครับ ทั้งสี่ทิศเลยนะครับ เพราะว่าเราก็อยู่ในเครือนะ เหมือนกันนะครับขอเป็นสี่ทิศนะครับ
ผู้ใดสิตีข้องก็ ไปเตรียมประจำการ คล้องนะ
ครับพอดีท่านสสนะครับสยามประชาสงเคราะห์เพิ่งเดินทางมาถึงครับ
โอ้สาธุสาธุเชิญท่านสสเชิญเชิญ
ครับท่านประธานในพิธี นิมนต์ครับ
ตอนนี้ญาติโยมเราก็เตรียมความพร้อมนะเตรียมความพร้อมตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลัง เตรียมความพร้อมนะครับที่จะได้ยกถ้าพร้อมแล้วก็จะให้สัญญาณนะครับ กำลังเตรียมความพร้อมกันสักครู่ ถือว่าเป็นบุญพิเศษนะครับ ความสมบูรณ์ของศาลาจะเกิดขึ้น นะครับ เมื่อเราได้ยกช่อฟ้า เสร็จสิ้นเรียบร้อย เสร็จสิ้นเรียบร้อย ญาติโยมพร้อมหรือยัง
พร้อม
โอ้ยบ่เป็นแต่รวยให้ พร้อมหรือยัง
พร้อม
จังสินะแม่ยังเป็นแต่ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะ
สาธุ
เดี๋ยวรอความพร้อมสักครู่นะครับรอความพร้อมก็จะให้สัญญาณผู้ใดจับสายสิญจน์ก็ปล่อยเรื่อยๆนะคุณโยมนะผู้ใดจับสายสิญจน์ก็ปล่อยเรื่อยๆนะครับ เอาประคองให้อยู่กับที่ก่อนนะประคองให้อยู่กับที่ เอาให้อยู่ <coughs> พร้อมนะคุณพ่อ พร้อมนิมนต์ครับ
ยันโต โพธิยามู
ของจีไปเรื่อยๆเลยเด้อ
เล สัก
สายสิญจน์เราก็ปล่อยเรื่อยๆนะคุณแม่นะปล่อยขึ้นไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆเลย
ยัง นันทิวัต โน เอ วังตวังวิจโย โห หิจย สุจยมังคะเล อปลา จิตปัลลังเก เส เส ปะทวิโป คะเล อภิเส เก สัพพพุทธา นังอาคาป โต ปโม ตติสุนัข ตังสุมังคลังสุป ปาตังสุโหติตังสุขโน สุโมโห ตุจะสุเย เนสุปทา กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กัม ปณิทิเตปทังกินาปทังกินานิกาตวานาลพันตเต ปทังกิเน
ครับช่วงนี้ขอกราบอาราธนาหลวงพ่อ พระปริยัติคุณานุกูลนะครับได้เมตตาโปรยดอกไม้นะครับให้กับญาติโยมนะครับเชิญนางฟ้าของเรานะเชิญนางฟ้าถือพานนะครับมาให้หลวงพ่อเจ้าคุณเราได้โปรยดอกไม้นะครับให้กับญาติโยมนะครับ โปรยดอกไม้ให้กับญาติโยมได้เลยนะครับช่วงนี้ครับ วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านสสนะครับแล้วก็ท่านนายกนะครับเดินทางมาร่วม นะครับท่านใดที่ได้รับการโปรยดอกไม้สายสิญจน์กับเด็ดอะไรเด้อคุณแม่เด้อสายสิญจน์กับเด็ดเอา ท่านใดที่เสร็จแล้วนะ พวกเราอนุโมทนาสาธุสามครั้งพร้อมกัน
สาธ
สาธุ
ุ
สาธุ สาธุ โปรยดอกไม้ เสร็จแล้วเชิญญาติโยมขึ้นสู่ศาลาเลยเด้อเราจะได้ร่วมกันถวายศาลา นะครับ เชิญญาติโยมทุกท่านเลยนะคณะท่านเจ้าภาพ นะครับคณะท่านเจ้าภาพ วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านสสสยามหัตถสงเคราะห์นะครับแล้วก็ท่านนายกนะครับได้มาร่วมพิธีพร้อมด้วยพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนนะครับทุกท่านทุกคนเลยเชิญคณะท่านเจ้าภาพนะครับขึ้นสู่ศาลาเชิญญาติโยมทุกท่านนะทีนี้เข้าสู่ศาลาเด้อเชิญอีพ่ออีแม่ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ศาลา นะเราจะได้ร่วมกันถวายศาลา นะครับขอเชิญคณะท่านเจ้าภาพนะครับ เชิญคณะท่านเจ้าภาพเชิญคณะท่าน
คุณเหมยฟ้าเหมยฟ้าเหมยฟ้า คุณเหมยฟ้า โอ้ยจะเป็นมือลอยครับเนาะ เหมยฟ้าเก็บดอกไม้ให้หน่อย5 คู่
เชิญคุณพ่อคุณแม่ที่นี่อุ้ยไม่ได้หัวดำวันนี้หัว
ขออนุญาตครับเก็บดอกไม้ให้5 คู่ด้วยเหมยฟ้า ทำขันห้าดอกไม้5 คู่ ด่วนด้วย
เชิญญาติโยมเข้าสู่ศาลาได้เลยนะช่วงนี้นะ เชิญเจริญพรทุกท่านเลย ไปร่วมบุญด้วยกันนี่บุญสำคัญในที่นี่ ถวายศาลาให้เป็นวิหารทานนะครับแก่หมู่สงฆ์ อ๋อ นะครับ เชิญญาติโยมทุกท่านเลยเข้าสู่ศาลานะคุณพ่อคุณแม่ไป ไปนี้เราจะได้ไปถวายศาลาด้วยกันเชิญคุณพ่อคุณแม่นะ เชิญคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย เชิญคุณพ่อคุณแม่มานั่ง นั่งบริเวณพรมก็ได้ นะนั่งบริเวณพรมนะครับเชิญท่านสสที่เก้าอี้นะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่เข้าไปนั่งอยู่พรมก็ได้พรมสีแดงนะคุณแม่นั่งเลยนะ คุณแม่ไปนั่งเลยด้านหน้าจะไปทางนี้ก็ได้เชิญเชิญ นั่งพรมได้เลยคุณแม่ ผู้ใดมาก่อนขยับขึ้นไปทางหน้า ผู้ใดนั่งแถวหน้าสิถึงรางวัลที่หนึ่ง ผู้ใดนั่งแถวหลังก็ถือเลขท้ายสองตัว เชิญเลยคุณแม่ขยับขึ้นไปข้างหน้านะ เชิญเลยคุณแม่เชิญเลย เลี้ยวขวาก็ได้เลี้ยวซ้ายก็ได้แต่ไม่จะผูพระ เชิญเชิญ เชิญญาติโยม
งานนี้โดยเฉพาะนะครับก็ต้องขอชื่นชม นะครับในความตั้งใจของลูกหลานนะครับบ้านของเราที่จะมาฟ้อนรำเพื่อสมโภชงานนะครับช่วงนี้ก็พิธีการต่างๆก็คงจะเสร็จสิ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณและก็ขออนุโมทนาบุญกับโรงทานที่ยังให้บริการกับพี่น้องของเราอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงทานไอศกรีมที่อยู่ด้านหน้าของกองสอยดาวการกุศลนะครับพี่น้องโรงทานแล้วก็ รับประทานอาหาร นะครับ รับประทานอาหารกินข้าวสวยซุ่มกันนะครับก็จะพาที่ไทยทานสารทุกข์สุขดิบนะครับในส่วนของ พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านสสท่าน